โดย วี ก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเศรษฐวัฒน์ กาละพัฒน์หรือชื่อเล่นว่าน้องวีนะคะ จะมาสาธิตการผูกเนคไท เริ่มเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ขั้นตอนการผูกเนคไทนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องวัดขนาดว่า เราจะเอายาวสั้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ส่วนปลายนะครับผม แล้วแต่คนถนัดว่าจะถนัดเอาไว้ข้างขวาหรือว่าข้างซ้าย จะเริ่มข้างขวาหรือว่าข้างซ้ายก่อน แต่ของผมจะเริ่มในข้างขวา เนี่ยนะครับ เอาอันข้างสั้นนะครับผม วางซ้อนข้างยาวอย่างนี้นะครับ เอาด้านยาวเข้าไปข้างใน แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงตรงนี้ให้ตึงนะครับผม กลับข้างสั้น มาข้างนี้ จับให้มันเป็นระเบียบนิดนึง แล้วก็เอาข้างยาวนะครับ ข้างยาวจะอยู่อย่างนี้ อ้อมกลับหลัง มาออกฝั่งนี้ แล้วก็ลงข้างใน ถ้าการผูกที่ดีนะครับ จะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทำให้ตึง วันนี้ อ้อมมาข้างหน้านะครับผม อ้อมมาข้างหน้า เข้ามาข้างหลัง ขึ้น เข้ามาข้างในแล้วก็ขึ้น แล้วก็นำปลายนะครับผม ปลายสอดลงกลับเข้าสู่ตัวของมันนะครับ ออกมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ จัดก่อนที่จะดึง อย่าให้มันทับกันมาก เนี่ยครับ ก็จะสามารถเป็นเนคไทได้สวยงาม ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ